You want to do some stretching or
Yeah, stretching is better for a little
jogging? Okay, I understand because today you said
small. Yes.
for Saturday. You have
But I want
okay.
pick up in the
เริ่มครับ
สำหรับความพร้อม แมตช์เจอกับอุดรนะครับ โดยเฉพาะเรื่องตัวผู้เล่นของเราก็ถือว่าสมบูรณ์แบบ แล้วก็ มีผู้เล่นให้เราได้เลือกหลากหลาย แล้วก็จะมีปัญหาคือหนึ่งเรื่องความฟิตของเรานะเนื่องจากเราเพิ่งได้เริ่มซ้อมกันมาประมาณเดือนหนึ่งนะคิดว่าความฟิตของเรายังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่แต่เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดสำหรับแมตช์ที่จะเจออุดรครับผม
ครับ มีทีเด็ดอะไรในเกมนี้บ้างครับ ที่เราพูด
คิดว่าตัวผู้เล่นของเราก็มีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ แต่ ก็ขอเวลาอีกนิดนึงนะที่จะ ทำให้ทีมชุดนี้เป็นทีมที่สมบูรณ์แบบทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ แต่คิดว่าเราก็น่าจะ สามารถที่จะ ทำผลงานได้ดีสำหรับแมตช์ วันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับ
ครับช่วยพูดถึงศูนย์หน้าบราซิลในตอนนี้ครับมีครับ
สำหรับศูนย์หน้าบราซิลเขาเป็นคนหนึ่งที่มี ศักยภาพในจังหวะจบสกอร์ได้ดี แล้วก็มีความสามารถ แต่ก็ให้เวลาเขานิดนึงเพื่อที่เขาจะปรับ แล้วก็จูนให้เข้ากับทีมแล้วก็เพื่อนร่วมทีมครับผม
ฝากไปถึงแฟนบอลครับ
ก็อยากให้แฟนบอลร้อยเอ็ด มาช่วยเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจทีมชุดนี้ ถึงแม้เราจะผิดหวังกันมา2 ปี แต่พวกเราก็ทำเต็มที่แล้วนะครับ ก็อยากให้ แฟนบอลให้โอกาสกับ ทีมชุด